ตามที่ต้อมสังเกตนะไม่รู้ว่าใครจะมานะน่าจะเป็นดาราแน่นอนนะครับผม นี่ทุกคน น่าจะเป็นดาราแน่นอนเพราะว่าเห็น วัยรุ่นขึ้นไป รอนะครับผมรอต้อนรับ น่าจะเป็นดาราแน่นอนนะครับผม นี่ทุกคน ใครที่ไม่อยากซื้อตั๋วตรงตู้อัตโนมัตินะครับผมก็ ต่อคิวมาซื้อตรงหน้าเคาน์เตอร์ได้นะครับผม นี่ทุกคน สะดวกสบายนะครับ เตะเข้าไป สามย่านวันนี้นี่คึกคักมากทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับผมวันเสาร์ที่2ครับเราต้องไปชานชาลาที่1โอ้โหทุกคน คนเยอะมากนะครับ เราจะไปชานชาลาที่1นะครับผมนี่ทุกคน ไปวัดมังกรสนามชัยแล้วก็ท่าพระนะครับผม นี่ทุกคน โอ้โห <laughs> สถานีสามย่านทุกคน คนเยอะมากนะครับวันนี้ ไปเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันนะครับ สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเวิร์ดผู้สุคนเนาะ ตอนนี้ต้อมกาอยู่ที่อุโมงค์ เชื่อมต่อระหว่างห้างสามย่านกับ MRT สามย่านนั่นเองทุกคนนี่ครับเป็นอุโมงค์ใต้ดินนะครับผมที่ ลึกนะครับผมจาก พื้นดินนะครับผม นี่ทุกคน คลิปนี้ต้อมก็จะพาทุกคน นั่งรถไฟไป สถานี วัดมังกรนะครับผม นี่ทุกคนเป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์ใต้ดินนะครับผม เหมือนกับอุโมงค์รถไฟเลยนะครับ โครงสร้างของมันนะครับ มันก็จะเชื่อมเข้าไปใน ตัวห้างเลยนะครับผม นี่ทุกคน เป็นอุโมงค์นะครับผม เขาบอกว่าลึกจาก ข้างล่างขึ้นไปหน้าดินนะครับผมประมาณ30เมตรนะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่า นี่ครับป้าพี่น้อง ป้าพี่น้อง โอ้โหวันนี้นี่สามย่านนะครับผม เพราะว่าข้างบนนี่ ตามที่ต้อมสังเกตนะไม่รู้ว่าใครจะมานะน่าจะเป็นดาราแน่นอนนะครับผม นี่ทุกคน น่าจะเป็นดาราแน่นอนเพราะว่าเห็น วัยรุ่นขึ้นไป รอนะครับผมรอต้อนรับ น่าจะเป็นดาราแน่นอนนะครับผม มีแต่วัยรุ่นไทยนะครับผมนะ ขึ้นไปรอทุกคน นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานี MRT สามย่านนั่นเองทุกคน จากนี่ไปวัดมังกรน่าจะ2สถานีนะครับผม นี่ครับผมจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ต่อ คิวนะครับผมนะซื้อเหรียญจากตู้อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะครับผม ก็ต่อคิวเลยนะครับ ใครที่ไม่อยากต่อคิวก็สามารถเอาไปซื้อตรงหน้าเคาน์เตอร์ได้นะครับผม จากนี่ไปวัดมังกรก็20 บาทนะครับผม นี่ทุกคน ใครที่ไม่อยากซื้อตั๋วตรงตู้อัตโนมัตินะครับผมก็ ต่อคิวมาซื้อตรงหน้าเคาน์เตอร์ได้นะครับผม นี่ทุกคน สะดวกสบายนะครับ แตะเข้าไป สามย่านวันนี้นี่คึกคักมากทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับผมวันเสาร์ที่2ครับเราต้องไปชานชาลาที่1โอ้โหทุกคน คนเยอะมากนะครับ เราจะไปชานชาลาที่1นะครับผมนี่ทุกคน ไปวัดมังกรสนามชัยแล้วก็ท่าพระนะครับผม นี่ทุกคน โอ้โห <laughs> สถานีสามย่านทุกคน คนเยอะมากนะครับวันนี้ ไปเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันนะครับ ใครที่อยากจะไปเที่ยว ถนนคนเดินเยาวราชนะครับผม สำหรับแฮงงานลาวที่ อยู่แถวๆสามย่านนะครับผม ก็มา ขึ้นสถานี สามย่านได้นะครับผมนะ ก็เดินทางไปแค่ 20 บาทเองทุกคน ไปถึงวัดมังกรก็ออกประตูที่ 1 นะครับผม ลึกมากทุกคน <laughs>
กรุณาติดต่อพนักงานที่ห้องออกบัตรโดยสาร สำหรับผู้โดยสารที่ตั้งครรภ์ กรุณาแสดงบัตรโดยสารที่ประตูอัตโนมัติ และติดต่อพนักงานที่ห้องออกบัตรโดยสาร
นี่แหละครับผมนะ ตอนนี้รถไฟกำลังวิ่งเข้า สถานีแล้วทุกคน นี่มาแล้ว นี่นะครับ ต้องรอให้คนในขบวนออกก่อนนะครับผม ตอนนี้ต้อมกะเดินทางมาฮอดสถานีวัดมังกรแล้วนะครับผม นี่ทุกคน สถานีวัดมังกรก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะทุกคน ก็จะเป็น ธีมสีแดงทุกคนเห็นไหม นี่ต้นเสานะครับผม นี่ครับ มีลิฟต์ด้วยนะครับผมนะ สำหรับ ผู้พิการแล้วก็ คนท้องนะครับ ไปทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นบันไดเลื่อนกันนะครับ นี่เดินมาทางนี้เลยทุกคน ใครที่อยากจะมาเที่ยวถนนเยาวราชนะครับ เดินทางง่ายๆทุกคนด้วยรถไฟ หมดปัญหารถติด อันนี้ก็จะเป็น อีกชานชาลานะครับผม มาเป็นชานชาลาที่ 2 นี่นะครับ ขึ้นมาแล้วทุกคน ต้อมก็จะออกประตูที่ 1 นะครับผม ถนนแปลงนาม นี่คนเยอะไหมทุกคน อันนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ 4 โมงนะครับ นี่ทุกคน ออกประตูที่ 1 นะครับ นี่ทุกคน จุดซื้อตั๋ว นี่ครับ โอ้โห เป็นมังกรทุกคน การตกแต่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญนะครับผม ที่ใกล้กับสถานี MRT วัดมังกรทุกคน ครับ โอ้โห ทุกคน แดดยังร้อนเลยนะครับ แดดยังร้อนเลยทุกคน <laughs> นะครับ ขึ้นมาลานบนแล้วทุกคน ถนนเยาวราชนี้ก็ของกินเยอะมากนะครับ ใครที่อยากจะมาเดินเล่นนะครับผม ถ้าขับรถยนต์มานะครับผม มันก็จะหาที่จอดลำบากหน่อยนะครับ แถวนี้ ตอนนี้แม่ค้าพ่อค้ากำลังตั้งร้านอยู่นะครับ นี่ทุกคน ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเดินเยอะอยู่นะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนแปลงนามนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปิดนะครับ พอเย็นๆ นี้จะปิดถนนนะครับผม นี่ทุกคน นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ นี่ทุกคนต่อคิวเลยทุกคน นี่ครับ ขายอะไรทุกคนเนี่ย โอ้โห ต่อคิวเลยนะครับ น่าจะเป็นเจ้าดังนะทุกคน นี่มียูทูบเบอร์ชาวฝรั่งด้วยนะครับ ตอนนี้เขากำลังตั้งร้านอยู่นะครับ นี่ร้านหน้าของเราก็จะเป็นถนนเยาวราช เป็นถนนคนเดินตอนกลางคืนนะทุกคน กลางคืนนี้คนจะเยอะมากนะครับ นี่ครับผม ผู้คนกำลังตั้งร้านทุกคน นี่ครับผม โอ้ บรรยากาศ ตอนที่แม่ค้าพ่อค้าเปิดร้านนี้รถก็จะติดๆ หน่อยนะครับผม กะเอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมกะสิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ ก็ฝากพี่ๆ FC นะครับผม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ